คุณรู้ไหมครับว่าหัวใจของคุณคือศูนย์กลางของพลังในตัวคุณ คุณสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้โดยง่ายดายและไม่ต้องพยายามเลย หากคุณเต็มใจปล่อยให้ความคิดมาจากพื้นที่แห่งความรักและยอมรับพลังของตัวคุณ ยิ่งเราทนอยู่กับสิ่งที่เราไม่ต้องการมากเท่าไหร่ เราก็จะได้สิ่งที่เราไม่ต้องการมากเท่านั้น การสนใจในสิ่งที่เราต้องการจริงๆ จะเริ่มดึงดูดความสุข ความอุดมสมบูรณ์ และความดีงามอื่นๆเข้ามาในชีวิต จงยอมรับตัวเองเสมอ และพูดกับตัวเองว่า ฉันยอมรับตัวเองอยู่เสมอ จงรู้ว่าคุณเป็นหนึ่งเดียวกับทุกๆชีวิต จงไว้ใจจักรวาลที่ให้การสนับสนุนคุณ แน่นอนว่ามันไม่เคยมีข้อแม้ในการสนับสนุนคุณ คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการรออยู่ตรงหน้าแล้ว ขอแค่คุณโอบรับมัน และเปิดรับมัน บนโลกใบนี้จงเชื่อว่ามีอาหารมากมายเกินกว่าที่คุณจะกินไหว มีเงินทองมากมายเหลือเฟือเกินกว่าที่คุณจะใช้มันได้หมด มีผู้คนมากมายเกินกว่าที่คุณจะพบเจอได้ทุกคน มีลูกค้ามากมายที่เกินกว่าที่คุณจะขายได้ทุกคน มีความรักมากมายเกินกว่าที่คุณจะพบเจอได้ทุกรูปแบบ อีกทั้งยังมีความสุขมากมายสำหรับคุณ เกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ เพียงแค่คุณเปิดรับและยอมรับมันอยู่เสมอ โลกนี้มีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนา ซึ่งคุณมีและใช้ประโยชน์ได้ทุกอย่างอยู่แล้ว ความคิดและปัญญาอันไร้ขอบเขตจะตอบตกลงเสมอ ไม่ว่าคุณจะเชื่อ คิด พูดอะไรก็ตาม จักรวาลจะตอบรับคุณทุกครั้ง คุณไม่เสียเวลาคิดในทางลบหรือคิดถึงเรื่องไม่ดี คุณเลือกมองตัวเองรวมถึงชีวิตตัวเองในแง่บวกให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นมันแปลว่าคุณจึงยอมรับโอกาสและความเจริญรุ่งเรือง ยอมรับความดีงามทุกประการ คุณเป็นคนเดียวที่ตอบว่าใช่ ที่อยู่ในโลกที่ใช่ ซึ่งอยู่ในจักรวาลที่ใช่ แล้วมันก็จะตอบสนองคุณ คุณรู้สึกขอบคุณที่ได้เป็นหนึ่งเดียวกับความรอบรู้แห่งจักรวาล อีกทั้งจงเชื่อว่ามีพลังแห่งจักรวาลคอยสนับสนุนคุณ จงขอบคุณจักรวาลที่ทำให้คุณได้สนุกไปกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีในเวลานี้ ลองยืนหน้ากระจกแล้วพูดว่า ฉันรักและยอมรับตัวเองในแบบที่ฉันเป็น พอคุณพูดแล้วคุณนึกถึงอะไร เริ่มสังเกตความรู้สึกของตัวเองดู นี่อาจจะเป็นต้นเหตุของปัญหาตัวเองก็ได้ จงบอกตัวเองว่า ฉันยอมรับตัวเองทุกแง่มุมของตัวฉัน ฉันยอมรับทุกแง่มุมของตัวฉัน ส่วนสำคัญที่สุดของการเยียวยาและการกลับมาเป็นตัวเอง และการใช้พลังแห่งความรักนำทางคือ การยอมรับทุกแง่มุมของตัวเราเอง ทั้งตอนที่เราทำได้ดี ตอนที่เราทำได้ไม่ดี ล้มเหลวหรือสำเร็จ ตอนที่เรากลัวและตอนที่เรารัก ตอนที่เราโง่เขลาสุดๆและงี่เง่า และตอนที่เราเปล่งประกายและฉลาดเฉลียว ตอนที่เราอับอาย และตอนที่เราได้ชัยชนะทั้งหมดนี้ คือการยอมรับทุกๆแง่มุมของเรา ปัญหาส่วนใหญ่เป็นผลมาจากการปฏิเสธตัวตนบางส่วนของเราเอง เพราะว่าเราไม่ได้รักตัวเองอย่างเต็มที่ และไม่มีเงื่อนไข อย่ามองย้อนกลับไปและรู้สึกละอายกับชีวิต แต่จงมองว่าอดีตคือความมั่งคั่ง ความสมบูรณ์ของชีวิต และมันก็คือบทเรียนสำคัญของชีวิต ที่ทำให้คุณเดินทางมาณจุดๆนี้ อายุเท่านี้ หากขาดความมั่งคั่งและความสมบูรณ์ดังกล่าว เราคงไม่ได้มาอยู่ตรงจุดนี้ในวันนี้ เมื่อเรายอมรับทุกอย่างของตัวเอง เราจะสมบูรณ์แบบและหายดี และเราก็จะเริ่มที่จะใช้ความรักนำทาง ถ้าคุณไม่ได้รักตัวเองอย่างไม่มีข้อแม้ อย่างสมบูรณ์ อย่างหมดหัวใจ อาจเป็นเพราะว่าเหตุการณ์บนเส้นทางชีวิตที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้ แต่คุณลืมเรื่องเลวร้ายที่ผ่านมาได้ และเริ่มใจดีกับตัวเอง ตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยครับ จงพูดกับตัวเองว่า ฉันยอมรับทุกสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นเพื่อตัวเอง ฉันรับผิดชอบ จงบอกตัวเองว่าฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างที่เป็นจริงๆ ฉันสนับสนุน เชื่อใจ และยอมรับตัวเอง ไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ใดกับใครก็ตาม ฉันอยู่ท่ามกลางความรักในหัวใจตัวเองได้ เมื่อสัมผัสหัวใจ ฉันรู้สึกได้ถึงความรักที่อยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณจะรู้ว่าคุณมีที่ว่างมากพอ ให้คุณยอมรับตัวเอง ความรักของตัวคุณเอง คุณยอมรับร่างกาย น้ำหนัก ส่วนสูง รูปร่าง หน้าตา เพศวิถี และประสบการณ์ของตัวคุณ คุณยอมรับทุกสิ่งที่คุณได้สร้างขึ้น เพื่อตัวเอง เพื่อคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นในอดีตหรือปัจจุบันก็ตาม คุณเต็มใจให้อนาคตเกิดขึ้น ตัวของคุณคือเครื่องแสดงถึงชีวิตอันงดงาม โปรดจงจำไว้ว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุด จงยอมรับสิ่งนี้เพื่อตัวเอง ยอมรับปาฏิหาริย์ ยอมรับบททดสอบจากพระเจ้า ยอมรับการเยียวยา ยอมรับทุกๆอย่าง และเหนือกว่าสิ่งอื่นใด จงยอมรับนับถือตัวเอง เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่า และคุณจะรักคนอย่างที่คุณเป็นจริงๆ และมันก็จะเป็นเช่นนั้นเสมอ พูดอีกครั้งว่า ฉันยอมรับทุกสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นเพื่อตัวฉันเอง เราทำให้เรื่องร้ายๆเกิดขึ้น แต่แล้วเราก็สละอำนาจของตัวเองให้กับคนอื่น โดยการกล่าวโทษพวกเขาเพื่อระบายความไม่พอใจ ความโกรธของเรา ไม่มีใคร สถานที่ใดหรือสิ่งอื่นใด มีอำนาจเหนือเราได้ เราเท่านั้นที่เป็นผู้สร้างความคิดในใจของเราเอง จงพูดกับตัวเองว่า ฉันแสดงตัวตนในทางที่ดีที่สุด หากตอนนี้คุณเจอเรื่องร้ายๆและเป็นฝ่ายถูกกระทำ คุณอาจจะรู้สึกไม่พอใจ คุณอาจจะรู้สึกโทษตัวเองอยู่ลึกๆ และอาจจะรู้สึกว่าตัวเองสมควรถูกลงโทษ ธรรมชาติคนเรานะครับ มีวัฒนธรรมแบบนี้ เวลาทำผิดก็ถูกลงโทษ ทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าเราผิดอะไรก็ตาม เราจะต้องลงโทษตัวเอง ไม่แง่ใดแง่หนึ่งครับ หรือไม่ คุณอาจจะต้องเก็บกดความรู้สึกมุ่งร้ายเอาไว้ ความโกรธเอาไว้ ความไม่พอใจ ความรู้สึกว่าคุณไม่มีสิทธิ์พูดเพื่อตัวเองเลย บ่อยครั้งคุณได้กำลังจัดการกับความโกรธที่แสดงออกมาไม่ได้ ความไม่พอใจที่พูดออกมาก็ไม่ได้ เมื่อคุณเป็นฝ่ายกระทำ เหตุร้ายจึงเป็นโอกาสให้คุณได้ระบายความโกรธนั้นบ้าง มีอะไรมากมายที่เกิดขึ้นในใจคุณเสมอ เหตุร้ายเป็นมากกว่าเหตุร้าย แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ลองมองเข้าไปในใจ และเห็นรูปแบบของความคิดตัวเอง อวยพรให้คู่กรณีด้วยความรัก แล้วปล่อยเรื่องราวทั้งหมดนั้นไป เมื่อคุณคิดถึงสิ่งที่มันไม่ดี หรือใครก็ตามที่ทำให้คุณเจอเหตุร้าย เสียใจและโกรธ จงอวยพรพวกเขา ขณะที่คุณได้กล่าวคำยืนยันกับตัวเองในแง่บวกแล้ว คุณได้ตัดสินใจเดินออกจากบทบาทของเหยื่อแล้ว คุณไม่ยอมจำนนอีกต่อไป คุณกำลังยอมรับพลังของตัวคุณเอง จงบอกกับตัวเองว่า ฉันอยู่ในขั้นต่อไปของการเยียวยา คำยืนยันคือสิ่งที่คุณย้ำและยืนยันกับตัวเองเสมอ หากเราต้องการเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น ก็ต้องฝึกความคิดและคำพูดให้มีรูปแบบในเชิงบวกเท่านั้น การพูดคำยืนยันคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญ มันคือการเบิกทางให้กับคุณ เพราะว่าคุณกำลังเฝ้าบอกกับจิตใต้สำนึกว่า ฉันกำลังรับหน้าที่ ฉันรู้ดีว่าฉันทำบางอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าคุณยืนยันกับตัวเองไปเรื่อยๆ คุณจะพร้อมปลดปล่อยอะไรก็ตาม และคำยืนยันของคุณก็จะกลายเป็นจริงในที่สุด หรือไม่ คำยืนยันที่คุณกล่าวก็จะช่วยเปิดเส้นทางใหม่ให้กับคุณ มันอาจจะทำให้คุณได้ระดมความคิดอันหลักแหลมก็ได้ เพื่อสักคนอาจจะโทรมาแนะนำคุณก็ได้ว่า เธอเคยลองทำแบบนี้หรือยัง หรือคุณอาจจะเห็นโฆษณาหน้าฟีดข่าว เพื่อทำให้คุณได้เห็นธุรกิจใหม่ๆ คุณจะถูกชักนำไปสู่ขั้นต่อไป ที่จะช่วยเยียวยาคุณเอง การยืนยันกับตัวเองหรือการใช้ affirmation จะทำให้จิตใต้สำนึกของคุณได้ทำงานในขณะนั้น จงบอกกับตัวเองว่า ฉันเปิดใจและเต็มใจยอมรับ ถ้าเรากล่าวคำยืนยันเพื่อสร้างสิ่งดีๆในชีวิต แต่ยังมีส่วนหนึ่งในตัวเราที่ไม่เชื่อว่าเราคู่ควรกับสิ่งนั้น เรื่องที่เรายืนยันก็จะไม่เกิดขึ้นในที่สุด สุดท้ายเราจะไปพูดถึงจุดที่เราพูดว่าคำยืนยันเหล่านั้นไม่เห็นจะได้ผลเลย จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับคำยืนยัน แต่เป็นเพราะว่าเราไม่เชื่อคำยืนยันว่าเราคู่ควรต่างหาก เราจะต้องเริ่มระวังสิ่งที่เราเชื่อเกี่ยวกับตัวเราเอง เมื่อเราระวังตัวเราจะเปลี่ยนแปลงความเชื่อได้ที่ไม่เป็นประโยชน์แก่เรา จงบอกกับตัวเองว่าฉันรับรู้คำตอบในจิตใจอย่างง่ายดาย ถ้าคุณกล่าวคำยืนยันหน้ากระจก เตรียมกระดาษและปากกาไว้ใกล้มือด้วย คุณจะได้จดข้อความในแง่ลบที่ผุดขึ้นมาในหัวคุณ คุณยังไม่ต้องเก็บข้อความเหล่านั้นมาคิดทันทีก็ได้ เอาไว้คุณค่อยมานั่งดูสิ่งที่คุณเขียนในภายหลังก็ได้ และถ้ามีรายการความรู้สึกตอบสนองในแง่ลบ คุณก็จะเริ่มเข้าใจว่าทำไมคุณถึงไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ หากคุณไม่ระวังความคิดที่เชิงลบของตัวเอง การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นได้ยากมาก ทุกๆ ครั้งที่คุณโกรธ คุณกำลังยืนยันกับตัวเองว่า คุณอยากจะมีความโกรธมากขึ้นอีกในชีวิต ความโกรธคือกลไกการป้องกันตัว ที่ไม่ทำให้เราได้ใช้ความรักอย่างเต็มที่ ความโกรธคือกระบวนการตามธรรมชาติ ปกติแล้วคนเรามักจะโกรธเรื่องเดิมๆซ้ำ เมื่อโกรธคุณจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ระบายมันออกมา จึงทนเก็บมันเอาไว้ กล้ำกลืนฝืนเอาไว้ ความโกรธความไม่พอใจที่คุณอดทนเอาไว้ มักจะถูกเก็บไว้ในอวัยวะใดอวัยวะหนึ่ง และสุดท้ายก็กลายเป็นความไม่สบาย คุณเก็บความโกรธเอาไว้เป็นปี หรือบางคนอาจจะครึ่งชีวิต เพราะฉะนั้นคุณต้องเต็มใจปลดปล่อยความรู้สึกที่แท้จริงออกมา เพื่อเยียวยาตัวเองได้แล้ว ถ้าระบายความโกรธให้คนที่เกี่ยวข้องโดยตรงฟังไม่ได้ ให้คุณไปยืนหน้ากระจก แล้วพูดกับคนคนนั้น ระบายทุกอย่างออกมา ฉันโกรธคุณ ฉันกลัว ฉันรู้สึกแย่ เธอทำร้ายฉัน พูดแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะปลดปล่อยความโกรธออกมาทั้งหมด จากนั้นหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ มองกระจกพร้อมกับถามตัวเองว่า อะไรที่ทำให้ฉันโกรธแบบนี้ แล้วฉันจะเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ได้อย่างไร ถ้าเปลี่ยนระบบความเชื่อภายในใจ ซึ่งก่อให้เกิดพฤติกรรมนี้ได้ คุณจะได้ไม่ต้องเป็นแบบนี้อีกต่อไป และเปิดพื้นที่ในการให้ความรักเข้ามาแทนที่ความโกรธ สิ่งที่เลวร้ายที่สุดอย่างหนึ่งที่เราทำคือการโกรธตัวเอง ความโกรธมีแต่จะยึดเราเอาไว้ให้แน่นขึ้นกับรูปแบบความคิดของเรา ฉันเป็นตัวเองได้อย่างอิสระ จงพูดแบบนั้นกับตัวเองอยู่เสมอ อย่ากล้ำกลืนฝืนทนความโกรธ และเก็บมันเอาไว้ในร่างกายและจิตวิญญาณของคุณ เมื่อคุณรู้สึกแย่ ให้ตัวเองได้ตัดสินใจระบายความโกรธออกมาทางกายบ้าง มีหลายวิธีที่คุณใช้ปลดปล่อยความรู้สึกแบบนี้ได้ คุณอาจจะร้องกรี๊ดในรถที่ปิดกระจกก็ได้ คุณอาจจะกรี๊ดใส่หมอนก็ได้ คุณอาจจะร้องโวยวายในห้องส่วนตัวของคุณก็ได้ คุณอาจจะวิ่งวนในลู่หรือว่าเล่นกีฬาเพื่อปลดปล่อยพลังงานของคุณ ไม่ว่าคุณจะโกรธหรือไม่ก็ตาม แน่นอนว่าให้คุณระบายความตึงเครียดในร่างกายคุณ ถ้ารอให้เราเป็นคนที่สมบูรณ์แบบก่อน แล้วค่อยรักตัวเอง เราจะใช้ชีวิตไปอย่างเปล่าประโยชน์ ณ ตอนนี้ เวลานี้ เชื่อเถอะว่าเราเป็นคนที่สมบูรณ์แบบด้านความรักอยู่แล้ว จงพูดกับตัวเองว่า ฉันสมบูรณ์แบบอย่างที่ฉันเป็น คุณไม่ใช่คนที่เยอะเกินไปหรือดีไม่พอ คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองกับใครหรือว่าสิ่งใดก็ได้ เพราะคุณคือสิ่งที่สมบูรณ์แบบในความเป็นหนึ่งเดียวของชีวิต ในชีวิตอันไร้ที่สิ้นสุดของตัวคุณ มีตัวตนมาหลายรูปแบบแล้ว ซึ่งแต่ละตัวตนล้วนเป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบสำหรับชีวิตช่วงเวลานั้น จงพอใจในตัวตนและสิ่งที่คุณเป็น อย่าฝันอยากเป็นเหมือนใคร เพราะว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณเลือกในเวลานี้ อีกทั้งในเวลาข้างหน้า ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนไป แต่ในตอนนี้คุณสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว คุณดีพอและเป็นหนึ่งเดียวกับทุกชีวิต คุณไม่ต้องดิ้นรนเพื่อเป็นคนที่ดีกว่าเดิมก็ได้ สิ่งที่คุณต้องทำคือรักตัวเองในวันนี้ให้มากกว่าเมื่อวาน และปฏิบัติกับตัวเองให้เหมือนกับคนที่คุณรักสุดหัวใจ ความรักคือยาบำรุงที่มนุษย์ต้องการ เพื่อเติมเต็มความยิ่งใหญ่ของตัวเอง เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้น คุณก็เริ่มที่จะเรียนรู้ที่จะรักทุกคนมากขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคุณสามารถทำให้โลกใบนี้เต็มไปด้วยความรักได้ เราทุกคนได้รับการเยียวยา พร้อมกันนั้นโลกก็ถูกเยียวยาไปด้วย เรายอมรับความสมบูรณ์แบบของตัวเราเอง และของชีวิตด้วยความสุขใจ เรายอมรับความสมบูรณ์แบบในแบบที่มันเป็น เรายอมรับร่างกาย เรายอมรับประสบการณ์ของเรา เรายอมรับความสามารถของเรา นั่นแหละคือความสมบูรณ์แบบ ชีวิตมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย เราสร้างเรื่องราวของตัวเราเองจากรูปแบบความคิดและความรู้สึกจากประสบการณ์ของเรา สิ่งที่เราเชื่อเกี่ยวกับตัวเราเอง ตลอดจนสิ่งที่เราเชื่อเกี่ยวกับชีวิต สุดท้ายมันจะกลายมาเป็นเรื่องจริงในชีวิตของเรา จงบอกกับตัวเองว่า ฉันสร้างความเชื่อใหม่ที่น่าทึ่งให้กับตัวเอง ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast นะครับสำหรับคนที่อยากจะฟังเนื้อหาพิเศษ ซึ่งตอนนี้โอป้ามีโปรเจกต์พิเศษครับ เดี๋ยวเราจะนำเนื้อหา เอ็น แอล พี ศาสตร์ความสำเร็จ และในเรื่องของอารมณ์ และ Mindfulness มาสอนในโปรแกรมของสมาชิกนะครับ คลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ความสำเร็จ และอารมณ์ เงิน และ Mindfulness ครับ จะลงคลิปทุกๆเดือนครับ ซึ่งคุณสามารถสมัครสมาชิกได้ไปที่หน้าโปรไฟล์ครับ ของช่อง Motivation Podcast ไปที่คำว่าสมัครครับ แล้วก็กดเข้ามา คุณจะชำระผ่านบัตรเดบิต หรือว่าเครดิตก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น ปกติเนื้อหา เอ็น แอล พี และ Mindfulness เหล่านี้โอป้าจัดที่สัมมนาพัฒนาตัวเองครับ เพราะฉะนั้นมาพบเจอกันในโปรแกรมสมาชิกนะครับ ด้วยการลงทุนเพียงแค่เดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นครับ และเวลาที่มีกิจกรรมใดๆเป็นพิเศษ สมาชิกจะได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าใครครับ เพราะฉะนั้นมาพบกันในโปรแกรมสมาชิกนะครับ